สวัสดีครับ ผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับจากปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นหนังที่นักแสดงสมทบนะครับ Supporting Role ได้รางวัลออสการ์ด้วยนะครับ ในชื่อเรื่อง A Real Pain A Real Pain นะครับ เล่าเรื่องถึง สองลูกพี่ลูกน้องนะครับ เป็น cousin กันนะ คือพ่อของทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน แล้วเขาก็เกิดต่างกันแบบไม่ถึงปีอ่ะ เป็นหลักเดือนอะไรประมาณนั้นนะครับ เกิดปีเดียวกัน ก็ตัวของเบนจี้กับเดวิดนะครับ จะเรียกว่าเดวิดเป็นพระเอกก็ได้นะครับ แล้วก็เบนจี้เป็นเหมือนกับพี่ชายประมาณนั้น ทั้งสองคนเนี่ยก็เขาเริ่มเรื่องมาก็คือเขาไปทริปกันครับ ผมสารภาพก่อนนะ ผมดูเรื่องนี้โดยที่ไม่ได้อ่านเรื่องย่อด้วยซ้ำครับว่ามันเกี่ยวกับอะไร รู้แค่ว่าสองคนเนี้ยน่าจะไปทริปอะไรสักอย่างด้วยกันนะครับ แล้วก็คิดว่าเออมันจะดราม่าวายป่วงหรือเปล่า หรือมันจะฮาหรือมันจะยังไงนะครับ ทีนี้มันก็แค่เล่าเรื่องไปนะครับว่าโอเคสองคนเนี้ยไปไปทริปกันไปที่โปแลนด์นะครับ เพราะว่า ยายของเขานะครับ grandmother ไม่แน่ไม่แน่ใจว่ายายหรือย่านะ grandmother เขาอ่ะเสียไปนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นเงินเขาเขียนใน wills นะครับ เงินมรดกไหมเงินที่เขาทิ้งไว้อะ grandmother ทิ้งไว้ให้สองคนเนี้ยไปเป็นเหมือนค่าทริปนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมที่ประเทศโปแลนด์ไปเยี่ยมที่บ้านเก่าที่ grandmother เคยอยู่นะครับ ทีนี้ทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาก็มีความต่างกันพอสมควรนะครับ ตัวของเดวิดเองเนี่ยรับบทโดยเจสซี่ ไอเซนเบิร์กนะครับ หรือไอคนที่แสดงเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กใน Facebook อ่ะเขาจะเป็นแนวแบบก็มีชีวิตมีมีงานการมีอะไรเงี้ยเขาก็จะทำงานแบบเป็นคนที่ขายพวก ad พวก banner ในเว็บไซต์อะไรเงี้ยเบนจี้มันก็จะแบบด่าว่าแบบอ๋อโคตรน่ารำคาญเลยพวกเนี้ย <laughs> ไอเดวิดก็พยายามอธิบายว่าแต่เนี่ยมันทำให้พวกเว็บไซต์ฟรีเขายังสามารถหาเงินได้นะนู่นนี่นั่นเบนจี้บอกไม่น่ารำคาญเบนจี้เนี่ยเป็นแนวแบบว่าก็จริงๆก็คือเหมือนกับคนไม่เอาไหนอะครับแบบว่าอยู่ใน basement ของแม่อะไรเงี้ยคือฝรั่งเขาจะมีคำพูดกันไงว่าเมื่อโตแบบเหมือนเรียนจบแล้วเริ่มทำงานแล้วเนี่ยก็จะไม่แบบเกาะพ่อแม่กินอย่างเงี้ยคนที่เกาะพ่อแม่กินหรือยังอยู่ในบ้านเดียวกันหรือยังอยู่แบบยิ่งอยู่ใน basement เนี่ยก็จะเหมือนกับโดนเหยียดอะประมาณนั้นนะครับอ่าเบนจี้ก็จะเป็นประมาณนั้น ทีนี้ทั้งสองก็มาร่วมทริปนะครับ ซึ่งไอทริปเนี่ยมันจะเป็นแบบทัวร์ครับ ในทัวร์ก็จะมีอ่ามีหัวหัวหน้าทัวร์เป็นคนที่เป็นเจ้าของทัวร์ชื่อเจมส์นะครับ ก็เป็นเป็นคน run ทุกอย่างนะ แล้วก็จะมีอ่าผู้หญิงคนหนึ่งมาเซียนะครับแล้วก็มีผู้ชายที่มาจากรวันดานะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ชื่ออ่าเอโรเจนะครับ แล้วก็จะมีคู่ ผัวเมียนะครับ ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าทุกมันก็จะมีพวกเนี้ยเป็นแบบแก๊งร่วมทริปด้วยกัน นักแสดงก็จะมีไม่เยอะนะครับ ตอนเริ่มต้นมาเขาก็จะมาบอกว่า โอเค ทริปเนี่ยมันไม่ใช่ทริปที่น่าอภิรมย์เพราะว่าเขาจะไปดู ประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับโฮโลคอสต์ตั้งแต่พวกนาซีที่ มีแคมป์ใช่ไหมไอ้แคมป์แน่ใจว่าออชวิกเนี่ยมันอยู่ในโปแลนด์ด้วยไหมคือมันจะมีพวกแคมป์กักกันแคมป์ที่แบบ พวกนาซีจับยิวจำนวนมากนะครับมาในแคมป์นี้มาใช้แรงงานแล้วก็มาฆ่าแบบลมแก๊สนู่นนี่นั่นแล้วก็ตายไปเยอะมากเป็นแสนเป็นล้านนะครับเป็นโฮโลคอสต์ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่น่ากลัวมากๆอันหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับยิวนะครับ ตัวของหัวหน้าทัวร์เองเจมส์เขาก็บอกว่าเขาสารภาพว่าเขาแบบคนอังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับยิวแต่เขาแค่ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วก็รู้สึกผูกพันกับที่นี่นะครับแล้วก็เป็นคน run ทัวร์นี้มาทำมาหลายปีแล้วนะครับอีกคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวเลยก็คือตัวของอ่าคนที่เป็นคนที่มาจากอ่าแอฟริกาเขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะ ไม่ใช่เป็นยิวตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าเขาเนี่ยก็หนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาเหมือนกับอพยพมากับแม่ แล้วก็มาเข้าเข้าศาสนาเนี่ยประมาณสิบปีที่แล้วอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยแบบอยากจะมาเห็นถึงแบบรากเหง้าอะไรต่างๆนะครับ ตัวมาเซียเองก็จะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับอีกคู่หนึ่งก็เหมือนกันก็จะมีแบบ อ่าญาติแบบรุ่นพ่อหรือว่ารุ่นตายายที่ เคยเป็นจิวที่แบบต้องอพยพหนีไปประมาณนั้นนะครับทั้งสองแล้วทีเนี้ยเดวิดกับเบนจี้ก็จะโดยตรงเพราะว่า ยายของเขาผมเรียกยายแล้วกันนะเพื่อตัดปัญหายายเขาเนี่ย ก็หนีมานะครับ แบบมาตั้งตัวที่อเมริกาได้ทำให้อ่า first gen second gen อย่างพวกเขาเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในอเมริกานะครับทีนี้ ก็ค่อยๆมันจริงๆเราเราแอบเห็นอะไรหลายอย่างในตัวของเบนจี้นะ ว่า แสดงออกได้ชัดเจนว่ามันจะมีความ mood swing แบบ ขึ้นลงขึ้นลงแบบสุดอะ ขึ้นคือดีดคือแบบดีดเล่นมุกเฮฮามีเสน่ห์เล่น เล่นแบบหยอกล้ออะไรเงี้ยกล้าพูดกล้าแสดงออก แล้วก็อีกมุมนึงก็จะเป็นแบบมุมที่เขา down แบบ down แบบไม่พูดกับใครเงียบๆซึมๆหรือว่าอยู่ดีก็อารมณ์แบบปี๊ดแตกออกมาอะไรประมาณนั้นนะครับคือตอนดูอยู่กับแฟนก็รู้สึกว่าเออเนี่ย อันนี้คือไบโพล่าที่แท้ true เป็นอย่างนี้เลยแต่รู้สึกว่ามันต้องมี depress depress อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาแน่ๆ นะครับเพราะว่า มันมันดูผิดปกติมากๆนะครับมันมีอะไรหลายอย่างที่รู้สึกผิดปกติ พอดูไปเรื่อยๆถึงจะค่อยๆเล่ามาว่าอ๋อ ประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วก่อนที่จะมาที่เนี่ยจะมาร่วมทริปกันเนี่ย เขาก็คือไป overdose นะครับกินยาสลบแบบ overdose ไปก็คือมันเหมือนเหมือนตั้งใจที่จะคอต่อต่อประมาณนั้นก็กลายเป็นว่าเออเข้าใจอะไรหลายๆมุมหลายๆอย่าง นะครับ มันมีช็อตหนึ่งที่ ทั้งหมดเนี่ยไป กำลังจะนั่งรถไฟไปดูแบบประวัติศาสตร์ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วไอ้ทัวร์เนี่ยด้วยความที่มันก็เขาก็จ่ายแพงแหละเหมือนเป็นทัวร์ส่วนตัว ก็กลายเป็นทัวร์ที่ไอ้ทัวร์กลุ่มเล็กนะครับ ได้ first นั่ง first class ได้อาหารแบบแฟนซีอะไรประมาณนี้นะแล้วไอ้ตัวเบนจี้อยู่ดีก็ปี๊ดขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยมันรู้สึกมันไม่แฟร์มันรู้สึกว่ามันมันใช่เหรอวะแบบบรรพบุรุษเรา เขาต้องแบบเอาชีวิตรอดเขาต้องแบบโดนนั่งรถไฟเงี้ยไปที่แคมป์ แต่เรามาแบบสะดวกสบายมากินอาหารดีๆอะไรเงี้ย แล้ว อ่าคนอื่นก็จะแบบแล้วยังไงแล้วคือถ้าเรารู้สึกผิดแล้วเราต้องไงเราต้องเศร้าเราต้องแบบ คือชีวิตต้องมืดมนแล้วเราไงแล้วมันจะได้ช่วยอะไรประมาณนี้แล้วกลายก็กลายเป็นมีประเด็นมีดราม่ากันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีช็อตดินเนอร์ที่เหมือนเดวิด อธิบายทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าเอ้ยวันหนึ่งเขา overdose แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบ เหมือนไม่เอาไหนอ่ะ คือ รุ่นยายมากว่าจะเอาชีวิตรอดมาได้กว่าจะตั้งตัวได้รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วพอมารุ่นเราอย่างเงี้ยกลายเป็นทำตัวเหลวแหลกประมาณนั้นพูดถึงตัวของญาติตัวเองใช่ไหมครับก็บทบทสนทนาแบบหนักหน่วงมากนะครับเรื่องนี้จริงๆคืออยู่ที่แบบบทที่คุยกันแล้วก็ การแสดงออก ของเดวิดที่ เขาเป็นคน คนในโลกปัจจุบันที่ ก็ฝืนทนอ่ะแล้วก็พยายามจะ มองข้ามความเจ็บปวดหลายๆอย่างแล้วก็แบบต้อง ไปทำงานกลับบ้านหาลูกเมียตื่นมากัดฟันไปทำงานอะไรเงี้ยคือสู้เพื่ออนาคตสู้เพื่อให้มีชีวิตแบบคนปกตินะครับแต่เบนจิจะเป็นคนที่ เหมือนแบบมันพอแล้วอ่ะมันพอแล้วมันเหนื่อยแล้วมันไม่อยากเอาอะไรกับชีวิตนี้แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องการยังไงต่อกับชีวิตยิ่งเฉพาะเขามีความผูกพันกับยายเป็นพิเศษแล้วพอยายเขาเสียเขาเลยรู้สึกว่า เหมือนกับไม่รู้จะไปไหนแล้วอะชีวิตประมาณนั้นนะครับแล้ว แม้แต่เดวิดก็ไม่ได้มาสนใจอะไรเขาคือก่อนที่จะมีทริปเนี่ยก็ไม่ได้คุยกันหลายปีไม่ได้เจอกันนานอะไรมาเนี่ยทั้งที่ เคยน่าจะแบบสนิทกันมากสมัยเด็กประมาณนั้นนะครับแต่แน่นอนว่าชีวิตคนเราจริงๆอ่ะพอมันโตขึ้นมันมีครอบครัวมีสังคมมีการงานมันก็ไม่สามารถไปคลุกคลีอยู่กับญาติหรือว่า คนที่เคยสนิทได้เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมครับมันก็จะมีการเปลี่ยนตลอดเวลาประมาณนั้นอันนี้คือผมดูแค่หนังเรื่องนี้ผมคิดไปไกลมากเลยนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะตรงอยู่ว่าแบบเออบางทีเราก็รู้สึกว่า ชีวิตมันต้องการอะไรวะแบบบางทีมันก็มันเหนื่อยแบบอยากจะ give up ประมาณนั้นนะครับอ่าตอนจบผมก็คิดไปแล้วมันต้องจบประมาณนี้แหละนะครับเพราะมันจบแบบว่า ก็เดวิดก็โอเคแบบ ไปที่บ้านด้วยกันไหมนะครับชวนญาติตัวเองว่าเออเนี่ย ไปหาลูกหาเมียฉันจะได้ไปแบบเออกินข้าวด้วยกัน แต่เบนจิบอกเออไม่เป็นไรดีกว่าแบบอยากไปนะแต่ไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวจะขอแบบอยู่ตรงนี้ก่อนประมาณนั้น เพราะว่า ในมุมของเบนจิเนี่ยเขาก็เหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะกลับไปสู่โลกของความจริง เพราะว่าหลังจากกลับมาจากทริปใช่ไหมเรื่องของยายเรื่องของอะไรเงี้ยก็แบบ เอ่อยังอยากจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้แบบเหมือนนั่งทำใจก่อนประมาณนั้น ส่วนเดวิดก็กลับบ้านไปหาลูกเมียนะครับ ก็ move on อ่ะคือมันคือแก่นของเรื่องเลย คือเดวิดเป็นคนที่ move on กับชีวิต นะครับ แบบบางทีบางอย่างณจุดๆนั้นรู้สึกว่าอิน รู้สึกว่าเอออยากช่วยอยากผูกพัน แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งก็ความสัมพันธ์ตรงหน้าความสำคัญที่สำคัญที่สุดแบบลูกเมียอะไรเงี้ยแล้วก็ชีวิตการงานก็ต้องไปก่อนก็คือเขาก็เลยกลับบ้าน ส่วนเบนจิก็จะเป็นคนที่แบบว่าเออ ไม่อยากเปลี่ยนแปลงไม่เอาอะไรแบบพอแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ตามชื่อเรื่องนะ ชื่อเรื่องคือ A Real Pain นะครับคำว่า A Real Pain เนี่ยในความหมายที่ผมเข้าใจก็คือ ตอนแรกผมพยายามดูว่าใครคือ real pain กันแน่ มันหมายถึงคนหรือมันหมายถึงความรู้สึกอะไรนะครับ แต่ทั้งเรื่องเนี่ยเขาอธิบาย A Real Pain ได้หลายแบบมาก pain ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันตอนตอนเริ่มทริป pain ของเรื่องราวที่เขาไปเรียนรู้เรื่องของโฮโลคอสนะครับว่า ไอเนี้ย gas chamber นะคนสมัยก่อนอยู่ยังไงแบบ มันมีความเจ็บปวดขนาดไหนที่เล่าผ่านเรื่องราวต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มารู้เรื่องความสัมพันธ์ของคู่พี่น้องคู่นี้ที่ แล้วต่างคนก็เป็น a real pain ให้แตกกันและกันนะครับ ไอ้ฝั่งเบนจี้ก็จะมองว่าเดวิดมันไม่รักญาติพี่น้องเลยไม่มาช่วยไม่อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ฝั่งเดวิดก็บอกเบนจีเนี่ยมันก็ไม่รักตัวเอง แล้วก็ยิ่งไป overdose กลายเป็นว่า เป็นแบบ pain in my ass ประมาณนั้นนะครับ ก็เรื่องราวก็จบประมาณนี้นะครับ Rotten Tomatoes ให้คนโหวตไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ สูงมากนะครับ ส่วน ไอ เอ็ม ดี บี ได้ไป เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวผมเอง ผมดูแล้วชอบนะ แล้วก็พอดูจบก็ นั่งแบบ เหมือนเบนจี้เลยครับ นั่งแบบ อืม โอเค จบแล้วแม่งหนักหน่วงว่ะ คือแบบ มันไม่ได้แบบโอ้ยดราม่าเศร้าแบบน้ำตาไหล แต่มันรู้สึกแบบมันจุกจุกอกประมาณนั้นนะครับ เหมือน เคยดูเรื่องนึงอ่ะ ที่ ที่ที่พ่อมันไปทริปสุดท้ายกับลูกสาวแล้วกลับมาคอตอตออ่ะ ที่มันเล่าเรื่องผ่าน วี เอช เอส ประมาณนั้นอ่ะ คือ รู้สึกความรู้สึกแบบประมาณนั้นเลยคือ มันแต่ว่าเรื่องเนี้ยบทพูดบทพูดบทแบบดราม่าที่แบบคุยกันเล่าเล่าระบายออกมา มันรู้สึกว่า มีความรุนแรง แล้วก็จะมีความแบบกวนตีนกวนตีนนะครับ คือถ้าพูดนักแสดงนะ ต้องยกย่องเขาจริงๆนะครับ คือเนี่ย บท supporting role เขาอะขโมยซีนทุกอย่างคือเหมือนกับเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับตัวของ Kieran Culkin นะครับ ซึ่งเขาก็เป็น พี่น้อง นะ อ่ากับ คนที่ไอเนี้ยไอไอแมคเคเล่อะคนที่ Home Alone อะนะครับ เป็นพี่น้องกันแท้ๆเพราะนั้นในหนัง Home Alone ก็เราก็จะเห็นเขาตั้งแต่เขาเป็นเด็กเลยนะครับ แต่จริงๆผมไม่ค่อยได้ดูหนังหรือซีรีส์อะไรของเขานะ ก็คือที่แบบมารู้จักเขาจริงๆเนี่ยก็มาจาก Succession นะครับ ตอนมาดู Succession ผมก็แบบเฮ้ยเด็กคนนี้มันน่าคุ้นๆไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มคนนี้มันน่าคุ้นๆว่าเคยเห็นตอนเด็กนะครับ ที่แสดงเป็นโรมันรอยอ่ะเป็นเป็นน้องชายคนเล็กสุดอ่ะแบบไอ้ตัวไอ้ตัวป่วนสุดอ่ะนะครับ แล้วก็พอมาเรื่องนี้ก็สุดจริง ๆ นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ อ่าบท ที่ได้ทำให้เขาได้รางวัลออสการ์ในปีนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูพวกหนังออสการ์นะ <laughs> จริงปีนี้ ไม่ค่อยได้ดูหนังแบบหนังรางวัลอ่ะ ก็ดูแบบหนังมาเวลอ่ะ หนังมาเวลก็ดูเสร็จ เอาจริงนะ ช่องผมยังไม่ได้รีวิว ไอตัว จะเรียกฟอลคอนอีกแล้ว กัปตันอเมริกาคนใหม่นะครับ แอนโทนีแม็กกินก็ ดูเสร็จก็ไม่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 ทำรีวิวเพราะว่าไม่อยากรีวิว <laughs> ไม่สนุกเลย นะครับเป็นเสียเวลาไปดูหนังอะไรเงี้ยแทนที่จะได้ดูหนังรางวัลหนังดีๆแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังหรือซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ